โอเคนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าการซื้อของนะคะผ่านแพลตฟอร์มนะคะของ its นะคะที่สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการนำสินค้าเข้าร่วมในทำอย่างไรนะคะ โดยการนะคะเข้าไปที่นะคะช่องทางของนะคะแอปสีเขียวนะคะแอปสีเขียวและหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปสแกนค่ะ สแกนอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะเข้าไปที่แอปสีเขียวแล้วก็สแกนสแกนอย่างนี้นะคะเห็นไหมพอสแกนปั๊บนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าโอเค แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะไปให้เรานะคะในช่องทางในช่องทางของการจ่ายเลยเนี่ยนะคะอ่าที่แอปสีแบบนี้นะคะ สีอ่านะคะ สีส้มๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปนะคะ ไปที่เห็นไหมคะ จะชื่อว่าระดาเห็นไหมระดานะคะระดาระดาลังนกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปชำระเห็นไหมคะ เราไปชำระพอไปชำระปุ๊บเราเข้าสู่รหัสสมาชิกนะ เข้าสู่รหัสสมาชิกเพื่อชำระเงินนะคะ เพื่อชำระเงินเนาะหนึ่งเจ็ด โอเคนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะคะ ซึ่งเป็นรหัสรวย โอเค เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เราก็ เอ๊ะ นี่มาตรงนี้นะคะ เอ่อ เงินของนะคะ เด็กชายธนกรแก้วสมนะคะ ซึ่งเขายังเป็นหนูน้อยอยู่เลย แต่เขาก็มีรหัสสมาชิกเนาะเขาก็สามารถเอาชำระเงินเท่าไหร่นะคะ สองร้อยแปดสิบเนาะ สองร้อยแปดสิบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราชำระ อ่า มันจะมีนะคะ ตรงนี้โบนัสนะคะ มันจะมีโบนัสแม้มันจะมีโบนัส แล้วก็ อ่า มันมีโบนัสเรา เรามีแล้วใส่รหัสผ่านค่ะ นะคะ
ได้โบนัสเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ
เก้าเก้าอ่ะ
โอเค ชำระนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะได้ อาร์ วี เท่าไหร่นะคะ อาร์ วี เท่าไหร่ ยืนยันการชำระ อ่ะชำระเรียบร้อยนะคะ เงินหายไปละ เงินในระบบหายไปละ แต่เงินนี้จะไปโผล่ที่ผู้ประกอบการนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ กี่ อาร์ วี นะคะ ได้เท่าไหร่ลูก
เก้า
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทชำระไปแล้วนะคะ
เก้าอาวี
เก้า อาร์ วี นะคะ ซึ่ง อาร์ วี นี้จะมาคำนวณเป็นเงินให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่แหละคือการจ่ายออกไปแล้วไหลเข้ามานะคะ กับการที่จ่ายผ่านช่องทางของ its นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณโค้ชออนพัดสอนแก้วสมเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพดีและสวยๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ